เสร็จแล้วนะคะ โอ้นะสามพี่น้องสามพี่น้องนะ โอ้ยาดาเก่งมากลูก น้องไอซ์ด้วยนะคะ สวยมากๆ ขอบคุณสุดนะที่ช่วย ตั้ง
Merry Christmas.
Merry Christmas ยาดา Merry Christmas.
Sing it. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh my God, it's so fun. Hey,
Jingle bell.
Jingle bell, jingle all the way. Oh my God, it's so fun. Day.
เย้ ยุปปี้รอของขวัญแล้วทีนี้นะคะโฟกาโดเจออัญญาดา ยาดายาดารออะไร
เราอะไร เราอะไร
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะแก๊สบูมของเราก็เรียบร้อยนะคะพี่น้องจ้า
ไม่ใช่ It's Dag Sinterklaasje, dag, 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 dag. Wat de
โอ้
da, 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 wat de
สวัสดีค่ะ สวัสดียาดา สวัสดีสุด มาแล้วค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ ถ้าไม่มีเก็ตโฟมเดี๋ยวของขวัญไม่มานะพี่น้องจ๋าโอ้ย ยาดาอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่
อยู่นี่ยาดาช่วยแบกใบหน่อยสิ ไหนดูสิช่วยกันช่วยกันคนละไม้ละมือ
อันนี้ด้วย อุ้ยอุ้ยอะไรตกอะไรตก โอ้กระปวด
ช่วยกันนะคะ
แม่กระปวด
ไม่เป็นไรลูกไปไหนกับพุทธก็ทิ้งไป That's next. What is kaput moet weg doen?
ไว้ในกล่อง
มักซิมอยู่ข้างๆลูกจะได้เห็นหน้าด้วย
แม่แม่ แม่น้องไอ้กระโดดเฉย
ไว้ในกล่อง
เลย
ยายไว้ในกล่อง
โอเค
เห็นไหมแม่จ้าน้องไอ้กระโดดเฉย
น้องไอ้กระโดดเจอ
ดูดัน
อีหา
Baby shark shark shark.
Baby ปราวิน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  baby ยาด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 า baby ยาดา
Baby มักซิม อะไรช่วยกันเร็วๆลุกขึ้นมาช่วยกัน
โอ้มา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 
แบกยังไง
แหว
ไม่ถอดผ้าคอนคอเข้าบ้าน
What? Is it water?
อะไรอะใส่ตลอดไม่ใช่ดี
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเหรอ โอเค เขียนตัว
I don't know what to think about the.
ทำดีๆทำดีๆหนูต้องกดลงให้มิดด้วย ต้นแจ็คโบเราก็เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาประดับกันพี่น้องจ๋าเอาอย่าดาถอดเสื้อโชว์อีกแยะ ไอ้แห้งจอกถอดเสื้อโชว์อีกแยะ
ร้อน
ร้อน
Oh, kerstballetjes. Kerstballetjes.
ยายดามายืนด้านนี้มักซิมยืนด้านนู้นหรือว่ายายดาด้าน นี้
Moet je eerst de lichtjes doen.
Nee, balletjes.
อย่า อะไรเนี่ยมาด้าน
Maar balletjes?
Max, eerst de lichtjes doen.
เดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาใส่ไฟกัน
Ja, dat is lichtjes.
เนี่ย
Ja, Maxime Tony, please. Maxime Tony, please.
ต้องตั้งโจ๊กนี่
โอเค
Dit hem op en aan. Maxime, kom.
โอเค
I forget. Pa, welk? We hebben twee soorten. Allebei. Die allebei. Mama, wij gaan... Nee, wij gaan twee doen.
โอป้าโอป้ามาฮัลโหลป่ะ
Ik ga halen.
อะไรก็นี่ป้าป้า
Oh,
ทีละกลมในเกียร์ฮัลโหลป่ะ
Voilà.
พอเดลิเกีย
Ja, ik weet niet eens hoe dat doet. Ik ben maar een kind.
พี่รำเหมือนกัน
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho.
อย่าดาอย่าแย่งกล่องนะระวัง
Dat is
อย่าเอากล่องออกไปจากตรงนี้
Cadeautje.
ยังไม่
Mooi baby.
โอ้โห
Van baby.
ดีโดสเวกดูนะ
Van die andere eruit hoor.
ยายดาไปยืนด้านนู้นกันช่วยมาม่าดูที่มาม่าทำอะไรนะ
Moet eerst iets steken te zien.
En nu alles geplooid. Waar zijn er twee?
We moeten eerst uit elkaar doen helemaal. Dan in de stekker steken. En dan in de stekker steken.
เช็คไฟก่อนนะคะ
เฮียจะทำแบบนี้
Geef eens even, geef eens zien.
เนี่ยเก่งมากลูก
ทำไมเฮีย
Steek dat
น่าจะ
Zwaar.
อาซุดยืนขึ้น
เป็นเด็ก
มักซิมยืนขึ้น
Ja.
เล็กซ่า
Ik ben jarig. Mijn schild. Mijn zwaard. Mijn zwaard. Maar dat kan er niet in.
ขึ้น ยอดแล้วนะคะ
Dat kan er niet. Dat is... Mijn zwaard is op.
Dat komt er even niet passen.
Oh.
Geeft niks, hè. Dat is goed alleen.
Ja. Dat is goed.
ยาติลิโก
Voilà.
ยา
ปีแต่ไม่เคยเปลี่ยนเลย
Doe ik zelf even.
กี่ปีแล้วเนี่ย En dan naar gewoon.
Vier
20 กว่าปี บิ๊กอาร์ เย้
กล้องสวย
Merry Christmas.
อะไรเอาเข้าไป
Ballen.
เอาเข้าอะไร
Ballen. Ballen.
โอเค
Ballen, papa.
Die Blabber.
Ballen.
ยาดาไปช่วยกันเร็ว
เนี่ยตรงนี้ยังโล่งอยู่เลยเห็นไหม
Er zit bijna geen plaats.
จัดการเลยนะคะ
มันสองหน้าเยอะ
มันต้องอย่างนี้
เอาโครงล่างด้วยโครงล่าง
นี่เอาสีนี้บ้างอย่างเดียว
ยาดาอยู่ไหนอะใส่หน่อยดิ ซินเตอ่ะ
Sinterklaas
ผ่านมาแล้ว
Leg maar in mijn huisje. Dank u Sinterklaasje.
อุ้ย
มักซิมเอาใสๆไปห้อยฝั่งนู้นบ้าง เนี่ยนะเอาขุ่นๆมาฝั่งนี้บ้างลูก
Sinterklaasje bonbon. Leg maar in mijn
เอ๊ะ
Dank u Sinterklaasje.
มามามา
เก่งมากยาดากับน้องไอ้นะคะ กับพี่มิ้วเนาะแต่งต้นเก็ตโบม ใส่ข้างล่างสับกันลูก ว้าว
Lang, lang.
ยาดาเก่งมากๆเลยวันนี้
นี่
En น้องไอ
น้องไอซ์ก็เก่งลูก น้องไอซ์ก็เก่งสองคน
Waar de blauwe slinger is, daar is nog leeg, zie je dat? Nee, een beetje rechts, beetje boven. Zo in het midden, ja, daar zo ongeveer.
นี่มา
Zie je dat daar nog leeg staat? Kom eens.
Oh, in de middel helemaal.
Ja.
Oh.
Maar niet helemaal niet.
Oké, helemaal in de middel.
Nee, nee.
Nee, voilà. Hier. Ah, zie ik zie al.
จัดต้นเก็ตโบมให้สวยนะคะ เดี๋ยวของขวัญจะได้มาเนาะเก็ตโบมนี่ม้อยดีกาโดกลมตะเหนีย
Zes.
โอ้ <laughs> ดูสแอมุดมอยมาเก
Waarom help je ons niet? Waarom help je ons dan niet? Als je dat mooi.
เขาอยู่คนเดียว Die witte die gaan vallen, Maxime.
Deze?
Nee, die.
Die andere?
Ja.
Daar, ja.
En die?
ขยับเข้าไปข้างในหน่อย อ๋อ
Oeh, oeh.
พี่เวียให้ดู
เอามา laten staan. Laat het hangen, dat is wel mooi.
อ่ะเสร็จกันหรือยังเนี่ย
Dat is niet mooi.
อยู่ในตู้
Ik ben dorst. Ik wil een fles bier.
Niet zo doen.
ยาดาเสร็จหรือยังลูก มาม่าติดพุง
ไม่ใช่ Dag Sinterklaasje, dag, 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 dag. Zwarte Piet.
โอ้
Dag, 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 dag. Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, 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 dag. Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag,
โอเคนะคะ
dag.
จบแล้ววันนี้
Zwarte Piet.
โอ้รอวันที่ 24 Christmas นะคะ รอรับของขวัญใหญ่ ยาดา ยาดา ของขวัญยาดานี่จะมาเมื่อไหร่นะซินตาคลอส
โอ้
ซันตาคลอส
โอ้ลูกเรียน
ว้าว อันนั้น
บ้าน
เอามาดูสีหน่อยดิมามะสุดแย่งเอาสีอะไรไป
Oh. Wow.
บ้านมีสีชมพู
ว้าว อันนี้ของมาม่าลิปลิงมาม่าเลยนะเนี่ย
สีม่วงไปเติม Thank you. เงียบเงียบเงียบ
<laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะยาดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไอซ์สวัสดีครั
แล้วก่อน
บ รอก่อน
สวัสดีค่ะ
bye bye
สวัสดีค่ะ Nog een cadeautje van je dan.